ชยันโต โพธิยาโม เลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังภวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคัมป โตปโมทปิสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ทิตังสุขโนสุโม โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกรรมังปณิเทเตปทังกินาปทังกินานิกัตตวานลพันตาเท ป ทังกิเน ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังภวังวิชโย โห อิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปังลังเก สีเสปทวิโภคะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปโต ปโม ทปิสุนัขขันตังสุมังคลังสุป ภาตังสุมุตติตังสุขโนสุโมโห โต จะสุยิ ทังบรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเท เตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตเทปทากิเนชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังกวยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปันโน สุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเทเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตเทปทากิเนชยันโต โพธิยาโม สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโห อิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภ คะเร อภิเสเกสัพพพุทธา
นังอาคาปัตโต
ปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุ
โห โต จะ
สุเยตังธรรมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา
คินังปทาคินัง
มโนกัมมังปณิเทเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวันนลพันตาเทปทาคิเนสัพเพพุทธาปลาปัตตาปัจ
เจกนั
นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส